อ๋อแต่ดูเท่าที่ฟังอาจารย์สุรชัยกรุณาถอดรหัสมาโดยลำดับเนี่ย ผมถ้าผมเป็นผู้ประกอบการในกิจการโรงแรมหรือ supply chain ใน กิจการโรงแรมเนี่ย ผมอาจจะรู้สึกว่าผมยิ้มยิ้มแล้วฟังมาเรื่อยๆนะยิ้มผมก็ค่อยๆหุบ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 แล้วก็ คอตก เพราะว่าดูแล้วเนี่ยกูเข้าไม่ได้แน่ กูไม่น่าจะเข้าถึงแน่เพราะเงื่อนไขมันเยอะเหลือเกินหนึ่งก็คือต้องเป็นผู้ถือใบอนุญาตประกอบกิจการโรงแรมนะครับซึ่งเป็นกลุ่มคนส่วนน้อย
ครับ ด่านแรกเลย ด่านแรกเลย
ในกิจการโรงแรมที่ถือใบอนุญาตสองก็คือต้องมีผลประกอบการ กำไรไม่น้อยกว่า1ปี1รอบบัญชีย้อนหลัง3ปีเนี่ยต้องมีกำไรไม่น้อยกว่า1 ปี
ใช่ ใช่ใช่
3ก็คือว่า ทุนต้องไม่ติดลบก็คือต้
อืม
องยังมีทุนที่ยังเป็นบวกนะครับแล้วก็ไม่เป็น NPL ไม่มีหนี้ค้างชำระโอ้โหใครกว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยถ้าทำมาหากินโดยที่ไม่มีบาดแผลเลยเนี่ย
อืม
ผมรู้สึกว่ามันจะหาได้น้อยมากหรืออาจจะไม่มีเลยเพราะฉะนั้น มันเหมือนโครงการที่ มีเอาไว้ให้เท่แต่กินไม่ได้อาจารย์สุรชัยเท่แต่กินไม่ได้อ่ะอ่าฮะ
ซึ่ง ก็พี่บ๊วยพูดถึงก็เป็นตะแกรงตาค่อนข้างถี่
อ่าฮะ
มันกว่าจะล่อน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 มาก็คงมีแต่คงมีจำนวนหนึ่ง
ครับ อืม
ซึ่งสเปคอย่างที่พี่บ๊วยพูดอะ
อืม ครับ
ทำธุรกิจโรงแรมแล้วฝ่ามรสุมมาได้3 ปีขนาดนี้แล้วยังแบบทุกอย่างแบบยังดูดีอยู่แข็งแรงอยู่ดีอยู่ไม่ติดหนี้ไม่ติดค้าง
อืม
ผมว่ามันมีน้อยมากเท่าที่ผมสัมผัสนะ
ครับ อืม ครับ
เท่าที่ผมสัมผัสนะ
เออ
ไม่ว่าจะ supply chain ซักอบรีดหรืออะไรต่างๆขายส่งอาหาร นะครับเกี่ยวกับเรื่อง
ใช่
catering เกี่ยวกับเรื่องรับจัดเลี้ยงรับอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่ก็3
ครับ
ปีมานี้ก็สะบักสะบอม
อืม
แล้วก็เห็นชัดอยู่ว่าอย่างเช่นเอาง่ายๆนะผมเอาแค่มอนิเตอร์ที่ภูเก็ตพอ
ครับ ฮะ
ผมคิดว่าโครงการวันนี้เมื่อวานประกาศเนี่ยมติ
อืมอืม
ก็ต้องไปเขย่าดูว่าในภูเก็ตเนี่ยมีสเปคอย่างนี้เหลืออยู่สักกี่เปอร์เซ็นต์
อ่าอ่าฮะ
ผมคิดว่าสมาคมผู้ประกอบการในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยสามารถเขย่าสเปคอย่างที่ผมเมื่อกี้เราไล่กันไปก็
ครับ อืม
ทั้งหมดนี้พูดมายังไม่ได้ดูเรื่องความสามารถชำระหนี้
ใช่ใช่ใช่
เวลากู้เนี่ยมันมีอยู่3ขั้นตอนนะพี่บ๊วย
อ่าฮะ
1คุณสมบัติผู้กู้
ครับผ่านหรือเปล่า
ซึ่งคุณสมบัติผู้กู้อันนี้เยอะครบเขียนไว้คนเดียวกันเยอะ
โอ้ โอ้โห
กับข้อ3คือกระบวนการปิดความเสี่ยงของแบงก์ซึ่งมีหมดเป็น
ครับ
Public Service Account
อืม อืม
ใช้บสย.ได้มีหลักประกันครบก็มี
อืม
อะไรก็ได้
อืม ครับ
แต่ข้อ2เนี่ยที่เจอกันเนี่ยข้อ1กับข้อ 3เนี่ยพอเห็นแต่ข้อ2เราเรียกว่าวิเคราะห์ความสามารถชำระหนี้
อืม อืม
อันนี้เป็นเกณฑ์ของแต่ละแบงก์จริงๆแต่ว่าเกณฑ์โดยส่วนใหญ่ก็อย่างน้อยก็ต้องชำระหนี้ได้ชำระดอกเบี้ยได้
ครับ อ่าฮะ ครับ
สเปคคือ2ปีแรกจ่ายแต่ดอกเบี้ย
อืม อืม
จ่ายแต่ดอกเบี้ย 1.99 ก็ถือว่าน้อยมาก
ใช่ใช่
แต่พอปีที่3ไป
เออ
จนถึงปีที่7กรณีกู้7ปี
ครับ
ถ้ากู้7ปีหัก2ปีเหลือ5ปี
อืม อืม
ถ้ากู้5ล้านเท่ากับเดือนปีละล้าน
อืม
5ปีที่เหลือต้องจ่ายปีละล้านเงินต้น รวมดอกเบี้ยด้วยก็ต้องแถวๆเดือนละประมาณ100,000
อืม
บาท
อ่าฮะครับ
นั่นแปลว่ากู้5ล้านวันนี้ถ้ากรณีคุณไม่มีหนี้เก่าเลยคุณก็ต้องรับผิดชอบตกอย่างน้อยเดือนละแสน
อืม อืม เดือนละแสนปีละ1.2 ล้าน
ใช่ไหมครับ
เออ 5 ปีก็ 6 ล้าน
เพื่อให้จบ ครับเพื่อให้จบ
ครับ
รวมดอกเบี้ยด้วยก็ประมาณนั้น
เออ
นะครับก็ใกล้ๆแสนนะครับ 8-9 หมื่น
ครับอืม
แต่ถ้าคุณมีหนี้อื่นๆแบงก์อื่นก่อนหน้านี้ด้วยคุณก็ต้องมีรายได้ไปจ่ายกระจาย
อ่า ครับอืมฮึ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าธุรกิจโรงแรมจะไหวหรือเปล่า
อืม ใช่
ทำไมไหนๆจะช่วยแล้วก็ไม่ช่วยดอกเบี้ยถูกแล้วก็ยาวๆให้เขาผ่อน
เออ ครับ
นะครับเพราะว่าดูท่าทางแล้วผมคิดว่าถ้าไซส์แบบนี้แล้วผ่อนเดือนละแสนนี่ไม่ง่ายนะ
เออ อืมฮึ เนี่ยก็กลายเป็นว่า
ต่อให้ เศรษฐกิจมันฟื้นกลับมา
ใช่ก็คือว่านี่คือดอกแรกที่ออกมาจากรัฐบาล หลังจากที่เงียบไปนานเนี่ย มันก็ไม่ประทับใจนะผมก็ไม่รู้ว่าไอ้กลไกคณะกรรมการคณะอนุกรรมการภายใต้คณะกรรมการเฉพาะกิจเนี่ย ได้ชงอะไรขึ้นมาบ้างหรือเปล่าเพราะว่างานนี้เนี่ยเสนอเข้าไปโดยกระทรวงการคลัง ไม่ได้ชงโดยคณะกรรมการเฉพาะกิจที่นายกเป็นประธานนั่งหัวโต๊ะนะ อันนี้ก็ยังไม่เห็นนะ เออก็เลยเอ๊ะแล้วยังไงเนี่ยดอกเบี้ยก็มีแนวโน้มจะขึ้นค่าแรงก็จะขึ้นอีกแล้วเดือนหน้าเอาแล้วอย่างนี้จะไปกันยังไง เออ ซึ่ง
ก็อันนี้ต้องดูผู้ประกอบการด้วยฝั่งลูกค้านะฝั่งผู้ประกอบการฝั่งลูกหนี้อย่าเห็นว่ามีวงเงินสินเชื่อมาแล้วก็เอาหมด
สาหัสสากันนะ ครับ ครับ
นะครับท่านต้องประเมินดูธุรกิจด้วยว่า
อืม
ถ้าจะต้องเติมลงไปสัก3 ล้าน 5 ล้านเนี่ย
อือฮึ
นะครับธุรกิจมันมีโอกาสเดินหน้าต่อ
อืม
ตามสถานการณ์แบบนี้ นะครับท่านต้องประเมิน
อืม
ถ้าเกิด
ครับ
ดูแล้วว่ามันไปต่อไม่ไหวหรือไม่ใช่เนี่ยผมคิดว่ามันมีใส่เงินเข้าไปเท่าไหร่แล้วก็เป็นหนี้เพิ่มขึ้นเท่านั้นก็แบกไม่ไหว
อืม ใช่
ครับ
ใช่
ก็ต้องประเมินตัวเองให้ดีครับ
อ่าฮะ ครับ
แล้วเอาสินเชื่อมาถูกก็จริงแต่ว่า ต้องหมายความว่าธุรกิจอันดับแรกคือธุรกิจมันต้อง เลี้ยงตัวมันเองได้
อืม
เลี้ยงหนี้ ของใหม่ได้ แล้วก็เหลือมาจ่ายของเก่า
ครับ อืม
คือหลักเวลาก่อหนี้เนี่ยถ้าจะไปก่อหนี้เพื่อธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งหรือธุรกิจเดิมก็ตามหรือหนี้ใหม่ที่จะใส่เข้าไปอย่างน้อยเนี่ย ต้องคำนวณและประเมินว่า ธุรกิจมันสามารถรับผิดชอบหนี้ใหม่ได้
อืมอืมอืม
และถ้ากรณีเรามีหนี้เก่าสะสมอยู่แล้วด้วยเนี่ยก็แปลว่าต้องคำนวณว่าใส่เข้าไปแล้วรับผิดชอบหนี้ใหม่รอดแล้วก็
อืมดูแลหนี้เก่าได้ด้วย
พอที่จะเหลือไปเจียดหนี้เก่าด้วย
เออ
นะครับเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ย
ครับ
งานนี้เนี่ยมันจะมีความก็เรียกลุงลังและพันกัน ถ้าเกิดมีหลายหนี้จำนวนมาก
เออ ครับ
แล้วก็มีหนี้ส่วนตัวหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อบุคคลอะไร
อืม
นะครับไม่ได้แปลว่าเงินใหม่ที่ใส่เข้ามาแล้วธุรกิจเดินได้ แล้วหนี้เก่าไม่ต้องรับผิดชอบ
ครับ อืม
ถ้าหนี้เก่ายังผูกพันนัวเนียอยู่แล้วมีปัญหาตามมาทีหลังเนี่ย
ครับ
ทั้งเก่าทั้งใหม่มันก็จะไปไม่ได้
อืม เออโอ้ต้องคิดให้รอบคอบให้ละเอียดเลยนะไม่งั้นอย่างที่อาจารย์สุรชัยพูดมันคือดินพอกหางหมูนะ
ผมคิดว่า ครับผมคิดว่าแบงก์ออมสินเขาก็ต้องระวังเรื่องพวกนี้
เออ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยผมเลยมองว่าเกณฑ์การพิจารณาสินเชื่อในช่วงนี้
ครับ อืม
ผ่อนปลนยังไงก็ตามเนี่ยก็คงอาจจะยังมีความเข้มข้นอยู่
อืมครับเออฮะ โดยรวมแล้วเนี่ยสิ่งที่คลอดออกมาจากมติครม.เมื่อวานเนี่ย คงจะหวังยากนะอันนี้โดยส่วนตัวนะผมไม่รู้ว่าอาจารย์สุรชัยเห็นด้วยกับผมไหมในการที่มันจะไปปั่นเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจปีนี้มันโตอย่างที่คาดหวังเอาไว้ร้อยละ 3.5 เพราะว่ากระทรวงการคลังยังยืนกระต่ายขาเดียวว่ายังมั่นใจว่าเป้าหมาย GDP ปีนี้ได้มีการปรับลดที่ 3.5% ในขณะที่ภาคเอกชนเนี่ยเขาลดลงมาต่ำกว่า 3 แล้วก็ต้องดูกันไปว่ามันจะไปได้จริงหรือเปล่าอย่างที่กระทรวงการคลังยังคง ยืนการแบบนี้นะครับไม่รู้อาจารย์สุชัยคิดยังไง
ผมว่ามันดีแต่มันดีแบบเหมือนอย่างที่บอกฝนโปรยๆ
อ่าฮะ
คือวงเงิน 5,000 ล้านต่อให้ปล่อยหมดมันก็แทบจะไม่มีนัยยะสำคัญต่อ
อืมครับ
การกระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวอยู่แล้ว
อ่าฮะ
มันน้อยไปเม็ดเงินมันน้อยไป
ครับ
ถ้าทำจริงๆมันควรจะใช้ตั้งแต่ซอฟท์โลนสินเชื่อฟื้นฟูที่เหลืออยู่หลายหมื่นล้านเนี่ย
ใช่ อืม อืมฮึ
น่าจะเอามารีวิวใหม่แล้วก็เขย่าแล้วก็ปรับเงื่อนไข
อืม ครับ
นะครับแล้วก็อย่างเงี้ยตอนนี้เราเห็นแล้วว่าท่องเที่ยวมันเริ่มกลับมา
อ่าฮะ อืม
ครับสินเชื่อที่เหลืออยู่วงเงินที่เหลืออยู่น่าจะมาขยำรวมใหม่แล้วก็ออกมาเป็น
อืม
จะมาก็ได้ปลดล็อกของเก่าบางส่วนหรืออาจจะแยกออกมาทำใหม่เลยอีกตัวหนึ่งก็สุดแล้ว
อืมครับ
สินเชื่อฟื้นฟูของแบงก์ชาติวงเงินสินเชื่อก็ยังเหลืออยู่
อ่า
พักทรัพย์พักหนี้ก็ยังเหลือเม็ดเงินอยู่
ใช่ ครับเหลือเป็นหมื่นเป็นหมื่นล้านอ่าฮะ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยกรณีอย่างนี้เนี่ยการชดเชยดอกเบี้ยของแบงก์ออมสินที่ขอรัฐบาลก็ชดเชยแต่เฉพาะดอกเบี้ยนะครับ
อืมครับ
เขาชดเชยแต่ต้นทุนเงินครับตัวทีไม่ใช่ดอกเบี้ย
อ่าฮะ ครับ
ชดเชยต้นทุนเงิน
ครับ
2% 200 ล้าน
อ่า
แต่เงิน 5,000 ล้านยังเป็นเงินทุน ของออมสิน
อ่าฮะ ครับ
เพียงแต่ก็ขอแยกบัญชีออกมาเป็น Public Service Account
อืมอืม
ไม่ได้ใช้เงินของงบประมาณ 5,000 ล้านนะ
ครับ
5,000 ล้านนี่ของออมสิน
ของออมสินแต่คือ200 ล้านที่รัฐบาลอาจจะไปโป๊ะให้อ่าฮะ
ออมสินบอกว่า เงิน 5,000 ล้านเนี่ยผมเอามาช่วยได้แต่มันมีต้นทุนเงินเอาเงินมาฝากซื้อคนซื้อฉลาก
อืม
หลงจ้งคิด 2% แล้วกันรัฐบาลก็เลยให้มา200
ครับ อ่าฮะครับ
แต่จริงๆแล้วเม็ดเงินในแบงค์เนี่ยแบงค์รัฐ
อืม
ครับเม็ดเงินในแบงค์รัฐรวมกัน6แห่งมีเยอะมาก
อ่า
แล้ว
ครับ
พูดตรงๆเลยคือ SME เนี่ย
อืม
เขาไม่ได้ สิ่งแรกเลยเขาอยากได้เงินทุนหมุนเวียนนะ
อืม
แล้วไม่ต้องดอกเบี้ย 2% ก็ได้
ครับ อืม
ดอกเบี้ยเท่ากับสินเชื่อฟื้นฟู 5% 6% ก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็จะได้ไม่ต้องไปแบกภาระเป็นหนี้สาธารณะเพิ่ม
อืม ครับ
เพียงแต่ว่ารัฐบาลก็ทำให้แบงก์รัฐ
อืม
5-6 แห่งที่จะมาเอาเงินตัวเองมาเล่นเนี่ย
ครับ
มาช่วยเนี่ยให้เขาเป็น Public Service Account ให้หมด
อ่าอ่าฮะ
ถ้าถึงเวลาก็จะไปวัดเขาไปจับผิดเข้าไปอะไรเขา
ครับ
มันต้องใช้แบงก์รัฐเนี่ยไม่ใช่ออมสินคนเดียวนะ
อืม ใช่ใช่ใช่เป็นหัวหอก
เอา 6 แบงก์เนี่ยมา
อืม
มัดรวมกัน เหมือนมัด 3กระทรวงเลย
อืม ครับ เออฮะ
มัดแล้วก็เอาบสย.ไปค้ำ
ครับ
นี่ให้หมด
อืม
ออกมาเลยสัก
อืม
200,000 ล้าน 300,000
ครับ เออฮะ
แล้วก็ใช้ดอกเบี้ยอยู่ในเกณฑ์ที่ผู้ประกอบการเขารับได้ครับ
อืมก็คือ5-6%นี่แหละอ่าฮะ
5-6% ก็อยู่ได้ก็ทำได้
ครับ
เพราะว่าเขาดีกว่าไปนอกระบบดีกว่าไปใช้สินเชื่อบุคคล
ใช่ อืมฮะ
6% เนี่ยยังได้เลยตาม MLR ของออมสินนะ
ครับ
6.15 นี่เขาก็รับได้
อืม
แต่ให้เขามีโอกาสได้เงินใหม่เข้าไปอัดฉีด
ครับ
นะครับ
ใช่
ซึ่งแปลว่าก็เป็น
ก็
Public Service Account ไปแล้วก็
อืม
ถึงเวลาก็ รัฐบาลก็ต้องดูแลแบงก์รัฐ เพราะว่ากระทรวงการคลังก็ถือหุ้น
ใช่
100% เกือบ 100%
ครับใช่ใช่อ่าฮะก็หวังว่าสัปดาห์หน้าน่าจะมีข่าวดีออกมาจากครม.อย่างที่อาจารย์สุรชัยให้คำแนะนำให้ข้อเสนอแนะและจริงๆแล้วพวกเราก็คุยกันในมิตินี้มาหลายปีดีดักนะครับหลายเดือนเลยแล้วคาดหวังว่าน่าจะออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรมสักทีหนึ่งนะครับไหนๆก็มีคณะกรรมการเฉพาะกิจแล้วก็ทำหน้าที่ให้มันขมักเขม้นให้มันจริงจังหน่อยนะฮะ
จริงๆมันมีอีกอันหนึ่งก่อนจากนะพี่บ๊วยนะ
ครับ
สั้นๆไม่เกิน1นาที คือ
ครับ
ผมคิดว่าถ้าเกิดจะไปเบี้ยหัวแตกไปชดเชยต้นทุนเงินให้แบงค์นั้นแบงค์นี้ชดเชยดอกเบี้ยแบงค์นั้นแบงค์นี้มันเบี้ยหัวแตกไป ผมคิดว่าดอกเบี้ยก็อาจจะเป็นราคาอย่างที่
อืมฮึ อืมฮึ
MLR ที่ ลูกค้าผู้ประกอบการเขาสู้ได้
และ ครับ
วงเงินสินเชื่อวงเงินอะไรต่างๆก็อยู่ที่แบงค์ตั้งวงเงินมาแล้วก็ลงขันกันมา
อ่า ครับ
แบงค์หนึ่ง 20,000 ล้าน 30,000 ล้านก็ลงขัน
อ่าใช่
แต่ถ้าจะชดเชยความเสียหาย
อืม
รัฐบาลก็ไม่ต้องไปบอกใครเดี๋ยวกลัวว่าลูกหนี้เขาจะไม่รับผิดชอบใช่ไหม
ครับ
ผมคิดว่า6แบงค์เนี่ย6แบงค์รัฐ
อืม
ใช้ออมสินใช้บสย
อือฮึ
คือไปชดเชยอยู่ท่อเดียวเลยคือ
ครับ ใช่
คนค้ำแต่ไม่ต้องไปบอกแบงก์บอกว่าเฮ้ย
ที่บสยอย่างเดียว ครับ
30% 40%
อืม
ไม่ต้องบอกแล้วครับ
ครับ
ชดเชยเท่าไหร่เป็นเรื่องระหว่างรัฐบาลกับบสย
อืม อ่า
แต่ว่าแบงก์มีหน้าที่ปล่อยกู้ก็ปล่อยไปแต่คนค้ำมีคนค้ำให้คุณ
ครับ ใช่ใช่
แล้วถ้าเกิดมันจะมีอะไรที่เสียหายเก็บตังค์ไม่ได้อะไรต่างๆไม่ได้
อืม
รัฐบาลหรือกระทรวงการคลังก็คุยกับบสย
อืม
คนเดียวเลย
ครับ ใช่ ครับ
บสยก็เอามือเอานิ้วทั้ง6นิ้วไปช่วยอุดความเสี่ยงให้กับ6แบงก์
อืม อ่า
ไอ้อย่างเงี้ยผมว่าง่ายกว่าเยอะ
ครับ
ง่ายกว่าเยอะ
แล้วมันก็จะทำให้เกิดความคล่องตัวในการที่จะขับเคลื่อน
ใช่ครับ
นะฮะเพราะว่า
ครับเราทำให้เรียกว่าแบงค์ทั้งหลายนี่มีความอุ่นใจมั่นใจเป็นกู๊ดแบงค์ปล่อยแบบ
ครับ อ่า
ปล่อย
ครับ
แต่ถ้าปิดความเสี่ยงเนี่ยให้ที่เดียวปิด
อืม
เพราะเขาถูกดีไซน์มา30ปีให้เป็นผู้ค้ำประกัน
ใช่ใช่ใช่แบงก์ก็จะได้อำนวยสินเชื่อโดยที่ไม่ต้องพะวักพะวงไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง ก็เดินหน้าเต็มสูบไปเลย
ใช่ครับ รัฐบาลไม่ต้องใช้งบประมาณเลยถ้าจะใช้งบประมาณก็ไปท่อเดียวแล้วก็ตั้งงบประมาณอะไรก็ว่าไปโดยที่อาจจะไม่จำเป็นที่ต้องไปชดเชยความเสียหายกันเป็นหลายๆหมื่นล้านก็ได้
ครับ เออ อืม ครับ